ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไร่สวน channel ครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นานาทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็จะมายามรอบกันครับผม ในรอบสิบวันนะครับไม่ได้มายาม ก็ไปดูกันเลยครับ มาดูหลังแรกกัน ซิบซิบซิบ อุ้ยปลาอะไรเขา อุ้ยเขาครับปลาอะไรเขา โอ้ย ลอยเลยครับนี่ ปลาเขาลอยตายเลย ตายได้ยังไงล่ะนี่ โอ้ยดูครับ หลังแรก โอ้โห เสียดายมาก เดี๋ยวล่างก่อน โอ้โห มา ตายแล้วมั้งปลาอะไรตายอุ้ยปลานิล อุ้ย นินเขานินเขา โอ้ย นินเขาตายแล้วมั้งอุ้ย ปลานิลเข้าโอ้โห ดูเลยครับหน้า โอ้ย ปลานิลเข้า โอ้โหเอาเรือมา เอาเรือมา เดี๋ยว อุตส่าห์เอาเรือมาไว้นี่ คิดว่าจะไม่มีปลาครับ โห ดู คิดว่าจะไม่มีปลาครับนะ โอ้โห มันมายังไงได้วะเนี่ย คิดว่าแต่ไม่มีปลา มาอะไร โอ้โห คิดว่าแต่ไม่มีปลา ดูตัวนี้ตายเน่าไปแล้วมั้ง โอ้ยยัง ยังไม่เน่าเลยครับนี่ นี่ ตายังใสๆอยู่ ไม่เน่าไม่เน่า โอ้โห ดักไว้เวกไว้นานมากเลยครับตรงนี้ เกือบเดือนน่ะ ไม่เข่าสักที นี่มาเข่า ตัวใหญ่ด้วย ใส่โลเลย โอ้โห พอได้แจกกันแล้วทีนี้ ใส่โหลเลยทีนี้ ตรงนี้แบกไว้อย่างนาน ดูดิ ดูเลยครับ นี่ดูครับ อือหือ ดูผลงาน กล้องย้อนแสงย้อนแสงอีกครับนะเอ้ย นี่ครับ พอได้ แจกกันครับผมแจกอย่างเดียว ไม่ ไม่ได้ให้หน้าดูช็อตเด็ดเลยเออ เสียดายเออครับเมื่อกี้นี่ เสียดายมากด้วย ยกเอาเรือไว้ตรงนู้นคิดว่าไม่มีตัวกำลังว่าจะย้าย <laughs> ถ้าไม่มีงวดนี้ก็จะย้ายแล้วเนาะ ที่ไหนได้ยกมาโอ้โห ที่ไหนได้ยกมา ถึงกับตกใจเลย ตาย ดูกันกี่โลครับผม โอ้โห สี่โลพอดี หัก ถุงใส่หนึ่งขีด ดูกันครับผม ไหนล่ะกะละมัง กะละมังดำไปไหน ใส่อันนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่ครับผม โอ้โหใส่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สี่ สี่ตัว ปลาหมอตะกับอีก สองตัวครับผม ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม สวัสดีครับ